วันนี้เราจะพาทุกคนไปมาเลเซียด้วยรถไฟโดยใช้งบแค่ เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท เริ่มตั้งแต่การจองตั๋วรถไฟและอาหารบนรถไฟว่ามีอะไรกินบ้าง รีวิวการนั่งรถไฟตู้นอนครั้งแรกในชีวิต วิธีแก้ปัญหาเมื่อรถไฟเต็ม อันนี้ไก่ทอดหาดใหญ่อร่อยดี เฮ้ ซึ่งเมืองที่เราจะไปกันนั้นคือปีนัง เป็นถึงเมืองมรดกโลกที่เราต้องใช้เวลาเดินทางกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านรถไฟ สาม ขบวนปิดท้ายด้วยเรือเฟอร์รี่อีกหนึ่งต่อ บอกเลยว่าไม่ลำบากอย่างที่คิด แถมยังได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆอีกด้วย ถ้าไม่เชื่อก็ลองดูกันได้เลย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง maxpitgo นะครับผม วันนี้เราจะพาทุกคนออกไปต่างประเทศกันนะครับ จะไปกันที่ประเทศมาเลเซียนะครับผม ด้วยรถไฟก็เราจองรถไฟมาแบบออนไลน์
การจองออนไลน์แนะนำให้ทำก่อนออกเดินทาง สามสิบ วัน ก็ไม่ยากนะครับทุกคนให้เข้าไปใน Google ได้เลย search คำว่าจองรถไฟ แล้วเข้าไปที่หัวข้อแรก เว็บนี้จะเป็นเว็บหลักของการรถไฟนะ ผมคิดว่าจองง่ายดี เริ่มจากเราใส่ต้นทางว่าเราจะขึ้นรถไฟที่ไหน ของเราจะเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรส่วนปลายทางเนี่ยเราไปเมืองปีนังให้เพื่อนๆใส่คำว่าปาดังเบซา ซึ่งเมืองนี้เป็นชายแดนระหว่างไทยและมาเลเซีย หลังจากนั้นให้เราใส่วันที่เราจะเดินทาง และจำนวนผู้โดยสาร พอเสร็จแล้วเนี่ยถ้ารถไฟมีที่นั่งว่างก็จะขึ้นแบบนี้ถ้าเราโอเคก็กดเลือกได้เลย สำหรับคนที่จองครั้งแรกก็ต้องสมัครสมาชิกก่อนนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ทำแป๊บเดียวก็เสร็จ อ่าพอมีรหัสแล้วเราก็ล็อกอินเข้าไปเลย หลังจากนั้นเว็บก็จะให้เราใส่ข้อมูลส่วนตัวของผู้โดยสาร เช่นชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชนเบอร์โทรต่างๆ พอเสร็จแล้วเราก็จะเลือกที่นั่งหรือที่นอนกัน สีเขียวคือเตียงที่ว่าง สัญลักษณ์เตียงที่มีบันไดแสดงว่าเป็นเตียงชั้นบน ส่วนอันที่ไม่มีคือเตียงชั้นล่าง เตียงชั้นล่างจะแพงกว่าเพราะว่าขนาดเตียงจะใหญ่และเข้าออกได้สะดวกกว่า เมื่อเราเลือกเตียงได้แล้วก็เช็คข้อมูลให้เรียบร้อยก่อนจ่ายเงิน เพื่อนๆที่มีบัตร เอ ที เอ็ม หรือบัตรเครดิตก็สามารถใส่ข้อมูลและชำระเงินได้เลย แต่ถ้าหากรถไฟเต็ม ซึ่งมีโอกาสสูงมาก เพราะเส้นทางกรุงเทพสู่ปาดังเบซามีแค่ สี่สิบ ที่นั่งเท่านั้น และมีแค่รอบเดียวต่อวัน ให้เราเปลี่ยนปลายทางเป็นชุมทางหาดใหญ่แทน ที่นี่จะเป็นทางผ่านสู่ปาดังเบซา การไปหาดใหญ่มีรถไฟหลายรอบมาก ให้ดูขบวนที่ สามสิบเจ็ด และ สี่สิบห้า เป็นขบวนเดียวกันของรถไฟกรุงเทพปาดังเบซาแต่คนละโบกี้ ราคาก็จะถูกกว่านิดหน่อย และเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อตั๋วที่ชุมทางหาดใหญ่ เพื่อไปปาดังเบซาอีกต่อนึง ซึ่งจะไม่ใช่โบกี้แบบตู้นอนแล้ว แต่จะเป็นตู้นั่งแบบพัดลมแทน ตู้นี้จะมีราคา ห้าสิบ บาท และถ้าเพื่อนๆจะจองออนไลน์ จะไม่สามารถจองก่อนเวลารถออก สอง ชั่วโมง แนะนำให้ถึงหาดใหญ่ก่อนแล้วค่อยลงไปซื้อก็ได้ไม่ต้องรีบครับ ทริปนี้เราไปทั้งหมด ห้า วัน สี่ คืน โดยคืนแรกเราจะนอนบนรถไฟกันนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
เฮ้ย เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ มาแล้วครับ
เมื่อเราจองตั๋วเสร็จแล้วเราจะได้ตั๋วโดยสารหน้าตาแบบนี้ ซึ่งสามารถสแกน คิว อาร์ Code ผ่านโทรศัพท์ได้เลย ไม่ต้องปริ้นมาก็ได้ การเดินหารถไฟให้เราเดินตามป้ายหมายเลขขบวน ส่วนใครที่ลืมกินข้าวมา บนรถไฟก็จะมีร้านอาหารด้วย ซึ่งราคาก็จะแพงหน่อย ถ้าทนไหวให้รอแม่ค้าขึ้นมาขายบนรถไฟก็ได้ แต่คนนี้ทนไม่ไหวแล้ว
ดูการ์ตูนเหรอ
ダメか。そう、ダメ。
สั่งเซตอะไรมาครับเนี่ย
ไก่เทริยากิครับ
ราคา
ร้อยเก้าสิบบาท
ร้อยเก้าสิบเลย
ร้อยเก้าสิบบาทมีน้ำ
โอ้น้ำต้มขวดนึง
แล้วก็แกงจืด แล้วก็อุ้ยมีผลไม้ด้วยนะ
เวลาทำดีอยู่นะนะ
ทำดีแต่กินข้างนอกดีกว่า
ไฟบังคับ เฮ้ยมีขนมจีบ
อันนี้ก็ตะโกนใช่ไหม
รถไฟตู้นอนครับ ขบวนนี้ไปส่งที่หาดใหญ่ครับ
เท่าไหร่ เรามาในรอบบ่ายสามสามสิบห้าถึงหาดใหญ่ประมาณ แปดโมงเราก็จะขึ้นรถไฟขบวนนี้แหละเขาจะจอดรอประมาณ สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาที ออกจากหาดใหญ่ประมาณ แปดโมงห้าสิบห้า จะนั่งต่อไปอีกชั่วโมงหนึ่งจนถึงปาดังเบซาเนาะแล้วตอนแรกผมอะไม่เข้าใจเว้ยผมก็โทรไปเป็น call center ก็โทรไปสอบถามอะก็บริการดีมาก เขาจะตอบคำถามที่เราข้องใจได้ทุกคำถามเลย ข้างบนนี้เป็นที่นอนแล้วก็ข้างล่างที่เราผมนั่งอยู่ก็เป็นที่นอนเช่นเดียวกัน เดี๋ยวผมจะมารีวิวว่าเขาทำกันยังไงนะ
อันนี้จะเป็นวิวนะคะ ที่นั่งตรงนี้ก็คือจะเป็นที่นั่งที่สามารถนั่งได้สองคน
อืม
จริงๆมันนั่งได้สี่แต่ว่าในการ
ใช่
booking มันจะเป็น book ได้แค่สองอันนี้จะเป็นของเพื่อน
Hi I'm from Japan.
<laughs> นี่ค่ะ อันนี้โต๊ะของผมอันนี้เป็นการ สั่งอาหารก็จะมีโต๊ะที่
นี่ครับ รีดผ้าต่อได้
อืมโบกี้นี้ก็จะมีพี่พนักงานเนาะเจ้าหน้าที่
ประจำ
ประจำโบกี้เลยเขาก็จะมาบริการพวกเรื่องผ้าห่มอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือเอาผ้าห่มมาจากข้างบนเนาะก็เอามาบอกว่าหนาวมาก เย็นสบายหรือว่าจะแบบเมือกๆอ่ะอารมณ์แบบ ลำบากลำบากเออแต่
หนาวนะ
สบายกว่าที่คิดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยข้างหลังผมอ่ะจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นร้านอาหารเนาะเป็นห้องครัวเขาจะมีขายอาหาร
เอามาแล้วนี่ไง
เออไม่ทันขาดคำเนี่ยนี่ก็จะมีคนมาขาย
อันนี้ก็จะมี
ก๋วยเตี๋ยวปลาราชบุรีจ้าก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งฮะ
สิบบาท
สิบบาท
โทษนะคะ
เอาสองเลยก็ได้ฮะ
สองนะคะ
นี่ครับ
ค่ะแป๊บนะคะ ขอบคุณค่ะ
นะครับดูตะเกียบเขาดิน่ารักมากเลยอ่ะเราเรามาดูหน้าตากัน แทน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  โอ้โห ปลาอยู่ไหนอะอ๋อเป็นลูกชิ้นปลานะครับ สิบบาทแบบกินแบบรองท้องนะฮะ อืม
ทุกครั้งที่
กลิ่นแรงมากกลิ่นหอม อืม ก็จะเป็นเส้นล้วนๆนะครับแล้วก็มีถั่วงอกนิดนึงก็เป็นเครื่องปรุงแบบเป็นน้ำพริกน้ำปลาน้ำตาลอะไรอย่างงี้นะแบบเขาใส่มาครบเลย อืมโอเคเลย รสชาติดีครับรสชาติแบบ เข้มข้นนะ รสชาติจัดจ้าน กินแป๊บเดียวเกลี้ยง กินได้ประมาณสองคำนะแต่แล้วก็นี้ก็สองแผ่นลูกชิ้นหนึ่ง หืมอร่อยมาก
ก็สำหรับรีวิวของน้องเค้กก็คือเพิ่งขึ้นรถไฟทุกทุกแบบเนี่ยครั้งแรกนะคะ ก็ถือว่าประทับใจแอร์เย็นฉ่ำมีที่นั่งส่วนตัวมันถึงมันจะนานแต่มันก็คือได้เดินไปเดินมาอะไรเงี้ยแล้วก็มีของกินมาตลอดทาง ถ้าเป็นรถไฟขบวนใหม่อ่ะมันก็จะมีตัว ชาร์จอะทุกที่นะแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นรุ่นเก่า ซึ่งมันจะมีที่ชาร์จแค่สองรู อยู่ตรงเตียงสิบหก สิบเจ็ดตรงกลาง
แต่ไม่เป็นไรฮะ
ซึ่ง วัยรุ่นอย่างเรา มันเล่นโทรศัพท์ตลอดเวลา โซเชียลตลอดเวลา เราก็เลยติดต่อขอพี่เขานิดนึง มีต่อปลั๊กพ่วงมาเป็นตรงนี้อ่ะ
ไปดูห้องน้ำกัน อันนี้คือสายที่ลากมา นะอยู่ตรงนี้ ขอพี่สตาฟเขาดื้อๆ อันนี้ก็จะมีทิชชู่พร้อมนะครับชักโครก มีฝาด้วย มีที่ฉีด น้ำแรงมาก แล้วก็มีกระจก มาดา แล้วก็มีห้องน้ำ แล้วมีกระจก
ช่วงเย็นเนี่ยพี่เขาก็จะเริ่มทำที่นั่งให้เป็นที่นอน ใครพร้อมนอนก็เรียกพี่เขามาทำให้ได้เลย ที่นอนของเราก็จะเป็นเตียงแบบสองชั้น มีหมอนผ้าห่มพร้อมเลย และก็จะมีผ้าปูที่นอนให้อีกด้วย ไม่ต้องกังวลเรื่องความไม่สะอาด ปิดท้ายด้วยม่านเพื่อความเป็นส่วนตัว ตรงนี้ก็จะเป็นไฟกับที่เสียบสายชาร์จแต่ว่าใช้ไม่ได้นะ เพราะว่ารถไฟมันเก่าแล้ว สำหรับคนที่ยังไม่ง่วงก็สามารถนั่งรอไปก่อนได้
คือมึงหวังว่ามึงออกกำลังกายแล้วมึงจะหุ่นดีหุ่นดีหุ่นดีไม่จะเป็นแบบเส้นตรงขึ้นมาอย่างงี้ใช่ป่ะแต่เอาจริงๆแล้วอ่ะมันจะเป็นแบบโค้งขึ้นมาอย่างงี้เว้ย
อืม อืม ตัวเอแซ เออ
มาดูการใช้ชีวิตบนรถไฟกันดีกว่า อ่าไม่ทำอะไรอยู่ครับ
เห็นน่ะ
เช็ดหน้านะครับ
อ่าและชีวิตการนั่งรถไฟนอนครั้งแรกของพวกเราเนี่ยก็จะมีทั้งคนนอนหลับและคนนอนไม่หลับเนาะเช่นคุณหยกนะฮะดีดทั้งคืนเลยไม่ได้นอนส่วนตัวผมและคุณเค้กเนี่ยก็นอนหลับบ้างไม่หลับบ้างเพราะรถไฟก็มีการเขย่านิดนึงและส่วนคนที่เหลือเนี่ยก็หลับสนิทไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ
อ่าครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่วันที่สองเนาะเราก็ลงมาจากรถไฟที่เรามาเนาะที่ชุมทางหาดใหญ่แล้วก็เราก็มาขึ้นขบวนเดิมแต่ว่าโบกี้นี้เป็นโบกี้พิเศษเอามาต่อพ่วงกับตัวอันเดิมอีกทีนึงเพราะว่าเขาต้องแยกกันไปสุไหงโกลกอันนึงแล้วก็ไปปาดังเบซาอันนึงเป็นโบกี้แบบนั่งธรรมดาห้าสิบบาทเนาะซื้อตั๋วมาคือลงปุ๊บใช่ไหมเราต้องไปซื้อเลย ตั๋วจะเป็นแบบนี้มีเวลาสิบห้านาทีโอเคเดี๋ยวไปเจอกันบาย
เมื่อเรามาถึงหาดใหญ่นะฮะสิ่งที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือข้าวเหนียวไก่ทอด
อร่อยไหมครับ เดี๋ยว ไก่ทอดหาดใหญ่
แต่เขาชอบไก่ทอดที่ มันใส่แป้งแล้วก็ทอดหอมเจียวแบบสดๆอ่ะไก่ทอดหาดใหญ่จริงๆอ่ะ อันนั้นอ่ะอร่อยมากแล้วกลิ่นมันจะแบบเข้มข้นเพราะว่ามันเป็นกระเทียมเป็นอันนี้ทอดไง หนึ่ง เขาบอกว่า departure แปดโมงห้าสิบห้า
แต่
เก้าโมงยี่สิบแหละ
รถไฟโบกี้นี้เราก็สามารถเลือกนั่งตรงไหนก็ได้ ถ้ามีแดดส่งมาตรงหน้าต่างของรถไฟก็จะมีม่านปิดกันแสงให้เราด้วย ต้องบอกก่อนว่ารถไฟรอบเช้าเนี่ยอากาศดีมาก
เย็นสบายมากครับ ไม่ร้อนเลย
นั่งมาชั่วโมงหนึ่งลงสถานีปาดังเบซาสามก็จะถึงตมเลย แนะนำว่ารีบลงมาต่อคิวเลยนะ เพราะคนเยอะมาก พอผ่านด่านตรวจเสร็จแล้วเดินขึ้นบันไดมา ให้เดินเลี้ยวซ้ายไปซื้อตั๋วรถไฟไปบัตเตอร์เวิร์ธก่อน ซึ่งสถานีนี้เป็นท่าเรือสู่เมืองปีนัง ราคา สิบเอ็ด ริงกิตต่อคน บัตรโดยสารก็จะหน้าตาแบบนี้สามารถสแกนเข้าไปได้เลย อีกฝั่งของบันไดก็จะมีที่นั่งพักและร้านค้าต่างๆ รวมถึงร้านขายซิมการ์ดด้วย และที่สำคัญจุดนี้คือทางเข้าไปสู่รถไฟ เค ที เอ็ม เมื่อเราถึงที่นี่แล้วเวลามาเลเซียจะเร็วกว่าไทยหนึ่งชั่วโมงอย่าลืมปรับนาฬิกากันด้วย เพราะตารางรถไฟของที่นี่จะอิงตามเวลามาเลเซีย เราถึงที่นี่ประมาณ สิบเอ็ด โมงซึ่งจะตรงกับเวลามาเลเซียคือเที่ยง ทำให้เราได้ขึ้นรถไฟรอบเที่ยง สามสิบห้า พอดี
อันนี้ผมดูเรื่องเหมารถไฟให้เพื่อนทุกคนนะฮะ ครับผมเหมาให้เพื่อนๆทุกคนนั่งสบายๆครับผม
เออสบายจริงวะไม่มีใครเลย
พี่แม็กดูกระจกอยู่กระจกแตก หลายอันเลย
พอผ่านตมมาแล้วเนี่ยก็ เขาก็จะให้เดินขึ้นมาเนาะก็จะเป็นสถานีที่ซื้อตั๋วด้วย แล้วก็มีพวกร้านค้าร้านอะไรแล้วก็รวมถึงซิมการ์ด ราคา สามสิบห้า ริงกิตก็จะยุ่งยากนิดนึงนะ มันก็ไม่ได้สามารถเปลี่ยน เข้าไปได้เลยเราต้อง register ออนไลน์ก่อนนะครับ ใช้พาสปอร์ต register เข้าไป ร้านเขาก็ทำให้เราเลยนะครับ แล้วเราก็แค่เปลี่ยนซิมการ์ดแค่นั้นเองนะครับง่ายๆนะครับผมโอเค ไปชิว
รถไฟของที่นี่จะออกตรงเวลา โดยสถานีที่เราไปคือบัตเตอร์เวิร์ธเป็นสถานีสุดท้าย นั่งมายาวๆใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง ลืมบอกไปว่ารถไฟนี้ไม่มีห้องน้ำนะ ควรทำธุระส่วนตัวก่อนขึ้นรถไฟมาด้วย เพราะมีสมาชิกของเราคนนึงปวดท้องมาทั้งทางเลย พอถึงแล้วเราจึงรีบเข้าห้องน้ำกันก่อน ซึ่งจะอยู่ชั้นล่างของสถานีบัตเตอร์เวิร์ธ
เมื่อกี้เราซื้อตั๋วผิดนะครับ แต่ว่าก็ไปบอกพี่เจ้าหน้าที่เขาเขาก็เลยเขาบอกว่าไม่เป็นไรคือเพราะว่ามันผิดแค่สองสถานีมันใกล้กันมาก มันราคาไม่ต่างกันเนาะที่ซื้อมาก็ สิบจุดเจ็ด ประมาณ แปดสิบ บาท ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าห้องน้ำกันนะครับ เพราะว่าที่รถไฟไม่มีห้องน้ำเลย เดี๋ยวเราจะไป ขึ้นเรือกันต่อเนาะ
เมื่อเราเข้าห้องน้ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เดินมาตามป้าย Terminal Ferry เพื่อไปยังท่าเรือสู่ปีนัง ซึ่งก็จะมีระยะทางไกลพอสมควร ทางเดินก็จะเหมือนทางเชื่อมอยู่ภายในอาคาร ส่วนค่าตั๋วเรือก็จะคนละ หนึ่งจุดสอง ริงกิต หรือประมาณคนละ สิบ บาทเท่านั้นเอง
ด้านหลังของผมก็เป็นจุดจำหน่ายตั๋ว เรือเฟอร์รี่นะครับ ผมก็รอบต่อไป ก็จะเป็นรอบสามโมงครึ่งต่อคิวยาวมากอีกแล้ว ชีวิตเศร้า
วันที่ผมมาเนี่ยเรือก็จะออกทุก สามสิบ นาที ตั๋วโดยสารก็จะเป็นแบบ คิว อาร์ Code เหมือนเดิมสแกนเข้าไปได้เลย ส่วนคนมาเลเขาใช้บัตรประชาชนกันนะ พอเข้ามาแล้วด้านในก็จะเป็นที่นั่งพักรอเรือเฟอร์รี่ มีแอร์เย็นๆ แล้วก็มีห้องน้ำ รวมถึงร้านขายขนมด้วย ที่ผมเห็นก็จะมีอยู่ สอง ร้านด้วยกัน ราคาก็จะประมาณนี้ไม่แพงมากนะฮะ
แซนด์วิช
Egg.
Egg and cheese.
อ๋อ egg and cheese.
อันนี้
This one sardine fish.
เมื่อถึงเวลาเขาก็จะประกาศให้เราเดินไปขึ้นเรือเนาะ ก็จะเป็นเรือแบบลำใหญ่อยู่นะ บรรยากาศเหมือนอยู่ประเทศไทยที่เรากำลังนั่งเรือขึ้นไปที่เกาะ ทางเข้าก็จะเป็นแบบนี้เราสามารถวางสัมภาระไว้ตรงข้างหน้าได้เลย เรือก็จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะ กว่าจะถึงเกาะปีนัง
วันนี้ผมเหมาเรือให้เพื่อนๆนะครับ
เหมาทุกอย่าง
และแล้วตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเมืองปีนังโดยใช้เวลาทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยกัน
ไม่เขาแค่สร้างให้มันเป็นรูปเรือเปล่า สวัสดีครับวันนี้นะครับ อันนี้คือเรือที่ผมเหมามาให้เพื่อนนะครับผม
โอ้
เดี๋ยวจะนั่งเรือกันไปนะครับ
ภารกิจแรกของเราตอนมาถึงปีนังเนี่ย ก็คือการหาแท็กซี่เข้าที่พัก โดยลุงก็คิดค่ารถ สามสิบ ริงกิต ผมเลยขอไป หก คนนะ สภาพเลยเป็นแบบนี้
คนละสามสิบ
คนละสามสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์
เงี้ยแหละคนต่างชาติ
ไทยสไตล์
เป็น tourist อะ
เราเผยแพร่วัฒนธรรมไทยให้ต่างชาติได้รับรู้
และนี่ก็คือการสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดจนเรามาถึงปีนัง รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด บาท คลิปหน้าเราจะมาแชร์ plan การท่องเที่ยวมาเลเซีย แบบประหยัดทั้ง ห้า วัน สี่ คืน ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าเป็นอย่างไรกดติดตามไว้ แล้วเจอกันใหม่ในตอนถัดไปได้เลย
สวัสดีครับ
เอาหัว
โอเค